สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสถานีวิทยุออนไลน์ บ้านเกาะทองเรดิโอ จังหวัดนครนายก เสนอรายการ อปมช คุยข่าว ดำเนินรายการโดย ร้อยตรีพงศักดิ์ ภารา
จังหวัดนครนายก จัดกิจกรรม Khun Dan Marathon สองพันยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวเชิงกีฬา และเชิงสุขภาพ วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ลานหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชล ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานเปิดกิจกรรม Khun Dan Marathon สองพันยี่สิบห้า และปล่อยตัวนักกีฬาวิ่งระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมตร ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร และ ห้า กิโลเมตร ตามลำดับ จัดโดยจังหวัดนครนายก ร่วมกับสภาอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวจังหวัดนครนายก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายก ท่องเที่ยวและกีฬานครนายก สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดนครนายก และบริษัทเรกเรสสปอร์ตจำกัด โดยมีภาครัฐภาคเอกชน พี่น้องประชาชนและนักวิ่งจากชมรมต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างและกระตุ้นการเดินทางแบบท่องเที่ยวเชิงกีฬา และเครื่องสุขภาพในพื้นที่จังหวัดนครนายก และมอบรายได้ให้กับมูลนิธิธรรมนิกชน เพื่อคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สาขานครนายกด้วย